ซี่โครงอบซอส spicy พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ซี่โครงอบนะครับเนื้อนุ่มฉ่ำเลยนะครับนี่ราดน้ำซอสแบบชุ่มฉ่ำซอสก็เป็น น้ำซอส hot and spicy นะครับ ไม่เผ็ดเด็กกินได้ ก็เหมาะสำหรับงานปาร์ตี้มากเลยนะครับ ซี่โครงหมูของเราวันนี้นี่ ยิ่งใหญ่มาก ก็เดี๋ยวจะทำให้ซี่โครงหมูของเราเนี่ยมีเนื้อนุ่มนะครับเวลากินนี่ก็จะได้ละ กระดูกนี่ล่อนออกจากเนื้อเลย ก็ต้องต้มนะครับต้มนี่ใส่สมุนไพรด้วย ข่า ไคร้ เกลือ โอ๊ยโอ้ย โอ้ยหาย ใส่ไป เดือดแล้วก็ใส่เลยนะครับซี่โครงหมู ต้มเลย แบบนี้ จะต้มด้วยไฟอ่อนสี่สิบนาที
Okay.
เครื่องทำน้ำซอสนะครับ รากผักชีพริกไทย เม็ดผักชี กระเทียม โคก โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อย ทำน้ำซอส เครื่องที่โขลกไว้แล้วก็ ผัดให้หอมเลยนะครับ หอมดีแล้วก็ เครื่องปรุงน้ำซอสเราก็เพียบเลยอันนี้จะเป็น ซอสหอยนางรม เดี๋ยวก่อนหามา น้ำมันงา ซอสปรุงรสก็ใส่ไป เหล้าจีน ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับเพิ่มความหวานด้วย น้ำผึ้ง สไปซี่ก็นี่เลยนะครับผงสไปซี่ก็หาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปนะครับร้านเบเกอรี่ก็มีนี่นะครับใส่ลงไปเลย
Okay.
แล้วก็คน ละลาย เบกกี้ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากให้เผ็ดก็พริกป่นเลยดีกว่า น้ำซอสเดือดใช้ได้แล้วก็พอเลยพอ พอ ซี่โครงหมูต้มครบเวลาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมานะครับเอาน้ำซอสที่ทำเสร็จไว้นี่แหละเอามาทา หมูเอาออกมาแล้วก็ทาเลยนะครับน้ำซอส ซอสสไปซี่ก็ เด็กกินได้ไม่เผ็ดหรอก หลอกหลอกหรือเปล่าไม่รู้ ทาให้ทั่วทั้งสองด้าน แล้วก็กลับหน้า ทาต่อสิครับ แผ่นฟอยล์นะครับแผ่นฟอยล์ก็ มาวางไว้ ที่โครงหมูของเราเนี่ย ได้แล้วก็ นี่นะครับ เอามาห่อ ห่อฟอยล์ แต่ห่อดีๆหน่อย โอเค นี่นะครับเอาซี่โครงมาห่ออย่างนี้นะครับ นี่ มาห่ออย่างนี้เลย ปึ๊บปั๊บ ข้างบนก็ปิดด้วย พร้อมอบ อบในหม้ออบลมร้อน แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลย ด้วยอุณหภูมิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส ใช้เวลาอบ สามสิบนาที
Okay.
ส่วนนี้ก็ รอ ก็เวลาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน เปิดดูเลย หืม หอมมาก เอาออกจากหม้ออบแล้วนะครับจัดใส่จานเสร็จแล้วก็ต้องทาน้ำซอสเหมือนเดิมนะครับเพื่อความ ชุ่มฉ่ำ
Okay.
แบบนี้ อือหือ หอมมากเลยนะครับ ทาเสร็จแล้วก็ต้องใช้มีดหั่นนะครับจะได้ ขั้นตอนการกินก็จะได้ง่ายๆหั่นเป็นซี่ๆตามซี่นะครับ นี่อย่างนี้ ตามร่องเขาเลย ซี่โครงอบซอสสไปซี่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับทานแล้วครับ ก็
ทีนี้
เหมาะสำหรับงานฉลองปาร์ตี้นะครับ นี่นะครับทีมงานมาเพียบเลยนะครับโห เอามี่ไม่รอแล้วนะครับ
อื
นินจา
ม
อ่าอ่าทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันทำไม
เอาชิล
เออเออเออน้องที่ไหนครับน้องน้องน้อง นี่นะครับ อือเต็มไม้เต็มมืออ่าอ่า อือ นินจานี่มันไม่ไม่รอใครเลยนะครับจุ๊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 บนี่ไม่รอใครเลย โอ้โห น้องโฟตี้นะครับ อืมกินนี่ อืม อร่อยอร่อยเลยนะครับ อ่าอ่าอ่าผักผักผักได้ครับผักได้ครับไม่ได้มาประกอบโอ้โหบะพี่ หมดชิ้นเลยผัก อันนี้จ้าผักด้วยครับผักด้วยครับ อ่าจานนะครับอ่าหมูจะหมดแล้วนะครับผักด้วยผักด้วยผักด้วยเขาปักครับนั่นอย่างนั้น นี่ อ่าอ่าน้องฟอสน้องฟอส ยังไงครับยังไงครับ อ๋อ วิเคราะห์อยู่ เป็นไงครับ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 โอ้